ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย ยำมะละกอขนาดพอ มอมอ สับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมมะเขือเทศมะนาวเข้าไป ปลาร้าต้องใส่ นะคะคนดี เออ เออเออตำมะละกอต้องใส่ปลาร้าผงชูรสนั้นนะใส่หน่อยเป็นไร มะละกอเขาว่าไม่มีเนื้อต้องใส่ผงผงนัว ตังเติมเข้าไป ชิมรสตามใจ ของเรานิดนิดใส่น้ำปลา สักนิดจะดีเหลือหลายบ้านนี้ไม่ชอบใส่น้ำตาลทรายลาวเน้นเน้น <laughs> แบบนัวนะคะตำบักหุ่งใส่ปลาร้ากินกับ แกงหน่อไม้ ทอดปลาทู จำเองกินเองนะคะทุกอย่างช่วงนี้ทุกอย่างมันถืกไปเบิดค่ะนานี่นาฝนเนาะบักเขือเทศกระถืกบักพริกกระถืกบักนาวกระถืก น้ำลายไหล <laughs> บักฮุงกระถืกนะคะ ตำมะละกอกินกับแกงหน่อไม้กินกับทอดปลาทู <coughs> ชิมรส ชิมรสตามใจชอบนะคะ ชิมรสตามใจชอบ ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง แบบแซ่บ แซ่บเพราะว่าหยังวะติแซ่บเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองอะค่ะแซ่บมันเป็น มันเป็นรสชาติที่ที่ที่เฮาเฮ็ดกินเองนะคะเฮาก็เลยมักรสใดใส่ลงไปค่ะ ตำรอบรสไหนใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะส้มตำครูเบนนะคะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ปลาร้า อยากบอกว่า มันแซ่บอีหลี เสร็จแล้วโรยผักกระถินด้วย ฮ่าโรยผักกระถินด้วยหน้าตา